สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเด้อครับ จากคลิปที่แล้วหมู่เท่เฮ็ดกับข้าวให้หมู่แอมกิน มันละแซ่บแท้แล้ว หมู่แอมติดใจเลยบอกเฮ็ดให้กินอีกแหน่ ก็จัดไปครับ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูพิสดารให้กินเลย แบบว่าได้เห็นแล้วต้องร้องว้าว บ่แม่นอันนี้เด้อครับ หมู่แอมมานอนเฮ็ดหยังอยู่นี่นี่ มื้อนี้ก็มาเลือกเมนูอยู่ตลาดที่เดิมนะครับ เป็นตลาดใกล้ค่าย สะดวกสบาย อยากได้หยังก็แวะมานี่ มีทุกอย่าง มื้อนี้สิเสนอเมนูต้มปลาใส่น้ำมะพร้าวทุกคน
ไปต้มนะครับ นี่ครับ
พอปะคะ
ครับ จักบาทครับ ประมาณนี้ครับ
ต้องถามแม่ค้าเด้ว่าจักบาท มีงบมาบ่หลายครับผม ถ้าเกินงบนี่งานเข้าเลย ได้ของที่เฮาต้องการแล้วก็แว้นมอเตอร์ไซค์กลับค่ายครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ค่ายยามแลงนี่แบบดีเด้ สาวๆ คนใดอยากมาแล่นก็มาเด้อ ระยะทางจากค่ายไปตลาดนี่ก็ประมาณ 5 นาทีครับ ได้เวลาที่เฮาสิโชว์ฝีมือแล้วครับทุกคน ก่อนอื่นเลย ต้องเอาปลาไปล้างก่อนครับ เพิ่นบอกว่ายามล้างให้ใส่เกลือนำว่าซั่นเด้ มันจั่งค่อยบ่คาว สูตรไผสูตรมันเด้อครับพี่น้อง อันนี้ก็คือสูตรผมเอง ต่อไปนี่คือไฮไลท์ของเมนูนี่เลยครับผม บักพร้าวสองหน่วยที่เฮาได้เตรียมไว้แล้ว เบิ่งการผ่าบักพร้าวครับ มืออาชีพสุดๆ เกือบแม่นบ่เหลือน้ำไว้ใส่ต้มปลาตัวนี้ <laughs> หลังจากนั้นก็นำน้ำบักพร้าวไปเทลงใส่หม้อที่เฮาเตรียมไว้ครับ ใส่ไปเลยสองหน่วยเต็มๆ เต็มคาราเบล ใส่น้ำนำจักหน่อยเด้อครับ ย้านมันหวานเกิน ต้มด้วยแก๊สคู่บุญผู้สาวทหารนี่แหละ แบบเด็ด ต่อไปเป็นการเตรียมเครื่องต้มยำครับ มีดก็บ่ค่อยเข้าพี่น้องเอ้ย เอา ทุบมันลงไป สงสัยสิบ่ได้การ ต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ครับผม เป็นได จบๆ พี่น้อง ต่อไปก็เอาใบมะกรูดมาซอยจักหน่อยนะครับ เอาข่าพร้อมนำจักหน่อยครับ พริกสดเฮาสิเป็นการซอยตอนน้อยๆ นะครับ นี่คือน้อยแล้วเด้อ เสร็จแล้วเฮาก็เอาเครื่องต้มยำลงหม้อเลยนะครับผม ใส่ลงไป ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกสด ย้านมันบ่เผ็ด จัดพริกแห้งนำจักหน่อยครับ จบด้วยคนอร์ต้มยำกับเกลือครับ แค่นี้พอ แซ่บแล้ว เชื่อข้อย พอน้ำเดือดจักหน่อย เฮาก็ใส่ปลาลงไปนะครับ บ่รู้ว่าหม้อน้อยหรือน้ำน้อย ปลาเต็มหม้ออัดยัดพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮารอปลาสุก เฮาก็พาหมาออกไปเดินเล่นกินลมชมวิวจักหน่อยแหน่ เหมือนเฮาสิเห็นแก๊งใหญ่ครับ โอ้ เขามาหลายแท้ เฮาสิสู้เขาไหวบ่ล่ะ เอา ให้เวลาทักทายกันจักหน่อย ได้เวลากลับบ้านแล้ว สหาย ไป อือหือ สุกแล้วพี่น้อง หอมน้ำมะพร้าวขนาดเลยครับ ตักไปให้หมู่แอมกินครับ ส่วนหนึ่งเฮาก็สิแบ่งไว้ให้พ่อเฒ่าเด้อ อันนี้หัวมัน ข้อยว่าเสียสละให้พ่อเฒ่ากินดีกว่าครับผม พ่อเฒ่าลาวมักกินหัวเด้ ลาวว่า ตักเอามันบ่สะใจ ยกเทเลยครับพี่น้อง
พ่อ ลูกเขยทำมาให้ ต้มปลา
ต้มปลาช่อนนะ
ปลานิล
อ้าว
พ่อเฒ่าข้อยหนักแล้ว ต้มปลานิลว่าต้มปลาข่อว่าซั่น ได้เวลาให้หมู่แอมลองซิมแล้วครับ บักพร้าวก็บ่ได้เอาไปไสเด้ ของหวานหลังอาหารก็ได้ ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งเอง ซื้อเอา
ให้มันกินข้าวเหนียวกับต้มยำปลาเหรอ
ถูกต้อง นี่แหละ เคล็ดลับของข้อย เป็นไง
อร่อยอะ เฮ้ย อร่อยจริง ไปกินกับข้าวเหนียว สูตรอะไรนี่
สูตรข้อยนี่ละ ระวังก้างคาคอนะครับ
อร่อย เว้ย ทำกับข้าวอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ของแท้นะ
อร่อย
นี่แหละครับ คือความสุขการที่เฮาได้เฮ็ดกับข้าวให้คนที่เฮาฮักกิน ได้กินข้าวนำกันทุกมื้อ มันก็เบิดอยู่นั่นแล้ว ชีวิตคนน่ะ
เธอให้พี่นาลีทำให้ปะเนี่ย
ทำเองก่อนนะ เป็นจั่งใด แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่ แต่ทีหลังเดี๋ยวแอมทำเองนะ
เฉียบ
อ๋อ ลืมบักพร้าวเลยครับ นี่สารพัดประโยชน์แท้เด้ น้ำมันก็ใส่ต้มปลาได้ ส่วนเนื้อมันเฮาก็เอามาแบ่งกันกิน หวานเจี๊ยบ